ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋าอาหารลุงเดอจ้า อาหารลุงเดอนะจ๊ะก็จะเป็นปลาอบนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็นึ่งผักนะคะแล้วก็มีเส้นพาสต้านิดนึงจ้าเพื่อให้คาร์โบไฮเดรตนะจ๊ะ ช่วงนี้ลุงเดอลดน้ำหนักจ้ะเพื่อนๆป้าหนาก็เลยต้องทำอาหารแบบคลีนคลีนให้ลุงเดอนะจ๊ะเส้นพาสต้าก็ ลุงเดอก็บอกว่า เอานิดเดียวนะป้าหนาเส้นพาสต้าน่ะไม่ต้องเอาเยอะ แล้วก็เอาผักเยอะๆแล้วก็ cabbage เยอะๆเลยนะก็ ก็จะมีปลาอบนะจ๊ะ ป้าหนาทำปลาอบแล้วก็นึ่งแครอท แล้วก็นึ่งผักกาดเนาะผักกาดหรือผักกะหล่ำเป็นผักกะหล่ำนะจ๊ะ cabbage แครอทนะจ๊ะแล้วก็ turnip จ้ะ turnip มันจะเป็นหัวนะจ๊ะ เป็นหัว กลมๆนะจ๊ะออกสีเหลืองๆหน่อยนะจ๊ะ turnip นี่ก็จะให้แบบว่าเส้นใยแล้วก็ วิตามินและธาตุดีนะจ๊ะแคลอรี่ต่ำจ้ะ turnip นี่นะจ๊ะรีวิวจ้ารีวิวอาหารลุงเดอนะจ๊ะ ป้าหนาเตรียมไว้เป็นอาหารกลางวันนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวลุงเดอกลับมาทานนะจ๊ะเพราะว่าป้าหนาจะขึ้นไลฟ์ YouTube จ้ะ ป้าหนาก็ต้องจัดเตรียมไว้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ดูแลคนรอบข้างเลยนะจ๊ะโดยเฉพาะลุงเดอนะจ๊ะ ป้าหนาอาจจะโดนเนรเทศออกจากบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าต้องเอาใจไว้จ้ะเอาใจลุงเดอนะจ๊ะ ถึงจะยุ่งขนาดไหนต้องตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะหรือว่า ต้องตัดต่อวิดีโอหรือไม่ก็ ถึงแม้ว่าป้าหนาจะต้องขึ้นไลฟ์ป้าหนาก็ต้อง ทำสิ่งนี้ให้ลุงเดอก่อนจ้า โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าป้าหนาเตรียมอาหารให้ลุงเดอเสร็จแล้วนะจ้าเดี๋ยวป้าหนาจะเตรียมตัวไลฟ์จ้า เจอกันนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า